สวัสดีค่ะ มาแล้วเนาะ เลขที่รอคอยเนาะ ของอาจารย์ผู้ไม่ประสงค์ออกนามเนาะ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ขอโทษนะคะ เขียนผิด ข้างล่างเนาะ ให้วิ่ง 5 เนาะ สองตัวก็มี 55 56 95 ตัวกันก็คือ 85 แล้วก็ 35 เนาะ สถิติเอามาให้ดูเนาะ งวด 17 มกราคม อาจารย์ก็ให้วิ่งถูกทั้งข้างบนและข้างล่างเนาะ งวดนี้ก็ตามกันต่อนะคะ ส่วนข้างบนเนาะ ข้างบนนี่ก็ของอาจารย์นอตตี้เนาะ เต็ง 1 เนาะ ก็คือให้วิ่ง 8 เนาะ สองตัวก็ตามนี้เลยเนาะ สถิติของอาจารย์นอตตี้เนาะ เข้ามาแล้วเป็นงวดที่ 4 เนาะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 5 เนาะ ขอให้ทุกคนไม่ประมาทเนาะ เวลาซื้อก็ขอให้ซื้อวิ่งกันไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าวิ่งนี่จะทำให้เรามีกำไรมากกว่า เราก็เล่นตามกำลังเนาะ ตัวละ 10 20 อะไรก็ว่าไป แล้วก็วิ่งกันไว้นิดนึงนะคะ เพื่อให้เราถูกหวยแล้วก็มีกำไรเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 เนาะ อย่าลืมวิ่งบน 8 นะคะ ข้างล่างก็วิ่ง 5 เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ